การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งศูนย์แปดเลขรวยค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรการคำนวณหลักหน่วยล่าง เจ็ด งวดนะคะ ลงให้ใหม่นะคะสำหรับสูตรนี้งวดนี้ งวดที่แล้วหลักสิบล่างของแอดมินสูตรเข้านะ แต่หลักหน่วยล่างมันหลุดนะคะ แอดมินก็เปลี่ยนสูตรหลักหน่วยล่างให้เพื่อนใหม่นะคะ โดยสูตรการคำนวณจะใช้หลักแสนบวกหลักพันบวกสิบล่างผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกหนึ่งบวกสองบวกหกค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มคำนวณไปพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากงวดที่ออก สอง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง และ สอง ตัวล่างออก สาม แปด นะคะ ก็ใช้หลักแสนบวกหลักพันบวกสิบล่างคือ สอง บวก หก บวก สาม สอง บวก หก ได้ แปด แปด บวก สาม ได้ สิบเอ็ด ค่ะ นำเลขหนึ่งตัวท้ายมาบวกกับเลขคงที่ หนึ่ง สอง หก หนึ่ง บวก หนึ่ง ได้ สอง สอง บวก สอง ได้ สี่ สี่ บวก หก ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ได้เลขเด่น สอง สี่ ศูนย์ ผลการออกรางวัลนะคะ สอง ตัวล่างออก สี่ ศูนย์ หลักหน่วยล่างเข้าเลข ศูนย์ ค่ะ ต่อไปค่ะ ห้า บวก หก บวก สี่ ห้า บวก หก ได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก สี่ ได้ สิบห้า ค่ะ นำเลข ห้า มาบวก ห้า บวก หนึ่ง ได้ หก หก บวก สอง ได้ แปด แปด บวก หก ได้ สิบสี่ ใส่ สี่ ค่ะ เลขเด่น หก แปด สี่ ผลการออกรางวัลค่ะ สอง ตัวล่างออก สี่ หก หลัก หน่วยล่างนะคะ เข้าที่เลข หก ค่ะ งวดนี้เข้าหลักสิบล่างมาด้วยนะ อ่า ทั้งสองงวดเลยเนาะ มีแถมหลักสิบล่างมาด้วยนะคะ สำหรับสูตรนี้ งวดต่อไปค่ะ ใช้ เก้า บวก สอง บวก สี่ เก้า บวก สอง ได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก สี่ ได้ สิบห้า นำ ห้า มาบวก ห้า บวก หนึ่ง ได้ หก หก บวก สอง ได้ แปด แปด บวก หก ได้ สิบสี่ ใส่ สี่ ค่ะ ผลการออกรางวัล สอง ตัวล่างออก แปด สี่ อ่ะ งวดนี้ก็เข้า สอง หลักอีกแล้วนะคะ แปด สี่ แต่สูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยล่างเนาะ ก็เข้าที่เลข สี่ ค่ะ แถมหลักสิบมา สาม งวดแล้วนะคะ หนึ่ง งวด สอง งวด สาม งวดนี่แถมมานะคะ ต่อไป หนึ่ง บวก ศูนย์ บวก แปด หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้า นำเก้ามาบวกค่ะ เก้าบวกหนึ่งได้สิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหกได้แปดค่ะ เลขเด่นศูนย์ สอง แปด ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกเจ็ด ศูนย์ หลักหน่วยล่างเข้าที่เลขศูนย์ค่ะ ต่อไปนะคะ สองบวกหนึ่งบวกเจ็ด สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกเจ็ดได้สิบ นำเลขศูนย์มาบวก ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหกได้เก้า สูตรนี้นะคะ เข้าสองหลักอีกแล้ว ผลการออกรางวัลนะคะ สองตัวล่างออกหนึ่ง เก้าค่ะ หลักหน่วยล่างเข้าเลขเก้า แถมหลักสิบล่างเลขหนึ่งมาด้วย ต่อไป แปดบวก สามบวกหนึ่ง แปดบวกสามได้สิบ สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สิบสอง นำเลขสองมาบวก สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งค่ะ เลขเด่นสาม ห้า หนึ่ง ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกหนึ่ง ห้านะคะ งวดนี้ก็เข้ามาที่เลขห้า หลักหน่วยล่าง แถมสิบล่างมาด้วย งวดนี้ เลขหนึ่ง มาบ่อยนะ มาสองหลักบ่อยนะ สูตรนี้นะ น่าสนใจนะคะ ต่อไปค่ะ ใช้สามบวกสี่บวกหนึ่ง สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดค่ะ นำแปดมาบวกกับเลขคงที่ แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ดค่ะ งวดนี้นะคะ เลขเด่น เก้า หนึ่ง เจ็ด ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออก เก้า เจ็ด ค่ะ ก็เข้ามาอีกแล้วทั้งเก้าและเจ็ด แต่เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะคะ ก็เข้าที่เลขเจ็ดค่ะ ทีนี้ลองมาดูนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ ใช้หลักแสนคือเลขเก้า บวก หลักพัน บวกสิบล่าง เก้าบวกสองบวกเก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบค่ะ นำเฉพาะเลขศูนย์มาบวก ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหกได้เก้าค่ะ เลขเด่น หนึ่ง สาม เก้า หนึ่งในสามตัวนี้เลขไหนจะมาให้เห็นหรือไม่ อันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะคะ มารอลุ้นผลไปพร้อมกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงเฮงรวยรวยๆ สวัสดีค่ะ